หมอชลน่าน ตั้งภรรยาเป็นคณะที่ปรึกษารมว.สธ.เพื่อให้การบริหารงานมีประสิทธิภาพ เมื่อวันที่ 19 กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข สธ.ลงนามในหนังสือคำสั่งกระทรวงสาธารณสุข 2 ฉบับลงวันที่ 14 กันยายน 2566 คือคำสั่งที่เศษ 1290 ส่วน 2566 เรื่องแต่งตั้งคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ระบุเพื่อให้การบริหารราชการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อยรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลด้านสุขภาพอนามัยจึงแต่งตั้งนางสาวนวลสกุลบำรุงพงศ์เป็นคณะที่ปรึกษารมว.สธ.ส่วนอีกฉบับคือคำสั่งที่เศษ 1291 ส่วน 2566 เรื่องแต่งตั้งคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ระบุว่าเพื่อให้การบริหารราชการในความรับผิดชอบของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยบังเกิดผลดีแก่ทางราชการจึงแต่งตั้งนายมงคลสมคำเป็นคณะทำงานรมว.สธ.โดยทั้งสองฉบับมีผลตั้งแต่วันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมา